เนี่ยครับช่างเป็นแบบนี้ เครื่องมันจะ รูปเครื่องจะโชว์ รูปเครื่องจะโชว์แล้วตอนนี้เครื่องก็ติดอยู่นะได้ยินเสียงไหม เสียงมันจะเอ่อสะดุดสะดุด เร่งบืดบุดบืดบุดเนี่ยฟังเสียงดู ผมจะให้เห็นนะเขาเร่งก็เร่งไม่ได้ เป็นแบบนี้นะฮะเนี่ย ว่าวเลยครับ เร่งไม่ได้ เนี่ยครับไฟเครื่องโชว์ ไฟเครื่องโชว์แล้วก็เครื่องก็ขึ้นไปประมาณ เนี่ยครับ กระตุกกระตุกแบบนี้ครับพันแปดสองพันรอบ แล้วคันเร่งก็เร่งไม่ได้ ไม่รู้ว่า เป็นเพราะอะไร นี่คืออาการของมันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีนะวันนี้ผมจะเอาไปเข้าอู่ไปแบบอาการแบบนี้เลยครับ จะค่อยๆคานไป ไปเรื่อย แล้วดูที่ว่า เขา จะจับโค้ดอะไรขึ้นได้บ้างเพราะผมไปทำมารอบนึงแล้วเขามันยังไม่จบครับเดี๋ยววันนี้ผมจะ เอาเข้าไปอีกรอบหนึ่ง วันนี้ผมจะพาอาการนี้ไปเลย โอเคครับเดี๋ยว ผมกลับไปอู่กันครับ ผมมาถึงอู่แล้วนะ เดี๋ยวรอช่างอยู่ ช่างยังไม่เปิดอู่ ช่างยังไม่เปิด ร้านยังไม่เปิด เดี๋ยวรอช่างก่อนผมไม่อยากดับเครื่องแล้วดับเครื่องปุ๊บถ้าเกิดว่าอาการมันหายไปอ่ะ มันก็ มันก็จะจับไม่เจอเขาก็จะจับไม่ได้อะเครื่องอ่านโค้ดก็จะจับไม่ได้ น้ำมันผมจะหมดแล้วด้วยนะเนี่ย ไม่ใช่หมดก่อนล่ะ ว่าไปไปปั๊มผมก็อยากจะดับเครื่องนะไม่ไม่อยากให้มันเป็นอาการแบบนี้ ก็เลยแวะมาอู่ก่อน น่าจะเปิดประมาณแปดโมงครึ่งเก้าโมงไม่รู้น้ำมันจะอยู่ถึงหรือเปล่า แปดโมงสิบสอง เปลี่ยนเซ็นเซอร์หน้าเครื่อง หนึ่งตัว แล้วก็เซ็นเซอร์ข้างเครื่อง ตัวนี้ เห็นรูๆอยู่เนี่ย หนึ่งตัว ทั้งหมดสองตัว จะดูที่จะหายไหม ลองดู รอดู ตอนนี้ไปเอาอะไรอยู่ อ้าวใส่แล้วนะครับ ตัวนี้ มองเห็นหรือเปล่า ใส่เรียบร้อยแล้วเซ็นเซอร์ข้าง เซ็นเซอร์หน้า เดี๋ยวเอาไปลองดู หายไม่หายเดี๋ยว ผมจะมาบอกอีกที ไปลองแล้วไม่หายสั่งปีกผีเสื้อเพิ่ม มาแล้วครับ ปีกผีเสื้อมาแล้ว เดี๋ยวเอาไปให้ช่างใส่ ดูที่ว่าจะหายไหม หลายบาทอยู่ครับ แต่ก็ซ่อมรถไปหลายบาทแล้ว ยังไงก็ต้องเปลี่ยน เพื่อให้มันหายไป อาการที่มันเกิดขึ้น เดี๋ยว ผมไป อู่ก่อน นี่ครับเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนปีกผีเสื้อใหม่ เปลี่ยนปีกผีเสื้อใหม่ เทสที่อู่แล้วนะ มันหาย เราใส่ไปปุ๊บ สตาร์ทเครื่องปึ้งไฟ รูปเครื่องที่ขึ้นค้างอยู่ หายไปเลย เปลี่ยนเซ็นเซอร์ตัวนี้ทีแรกออกไปลอง ไม่หาย ลบโค้ดแล้ว แล้วก็ออกไปลองไม่หาย กลับมาเปลี่ยนเซ็นเซอร์ตัวนี้ เปลี่ยนเซ็นเซอร์ตัวนี้ เปลี่ยนเสร็จออกไปลอง ไม่หาย ไม่หายลบโค้ดออกไปลองเหมือนเดิมก็ไม่หาย เสร็จต้องสั่ง ปีกผีเสื้อออกมาเปลี่ยนใหม่ ตอนลองอยู่อู่ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวผมจะออกไปลอง ระยะทางไปกลับประมาณยี่สิบสองกิโล ลองดูว่า อาการเดิมจะขึ้นจะเกิดขึ้นไหม คือ คันเร่งจะว่าวรูปเครื่องโชว์แล้วคันเร่งจะว่าวไปเลย กดยังไงก็ไม่ตอบสนอง เดี๋ยวไปลองกัน สตาร์ทเครื่อง โอเค รูปเครื่องหายไปแล้วนะครับ รูปเครื่องหายไปแล้ว เดี๋ยวไปลองดูที่ว่า อาการมันจะมาอีกไหม รัดเข็มขัดก่อน เดินทาง ตรวจสอบ รอบเครื่องปกตินะไม่ชูด โอเคครับ วิ่งมาทั้งหมดยี่สิบสองกิโล ยี่สิบสองกิโลแล้ว ปกติดี น่าจะหาย เดี๋ยวต้องลองวิ่งทางไกล ถึงจะรู้อีกทีหนึ่งตอนนี้ยี่สิบสองโลไปกลับโอเคอยู่ครับไม่มีไม่มีอะไรเกิดขึ้น มาอัปเดตให้ดูกันครับ อันนี้ก็เซ็นเซอร์หน้าเครื่องนะ เซ็นเซอร์หน้าเครื่อง มีสองสาย น็อตยึด ตัวสั้นๆประมาณนี้ครับแต่หลายตังค์อยู่นะ สองสามพันเหมือนกัน หนักเอาเรื่องอยู่ครับ ส่วนตัวนี้ นี่เซ็นเซอร์ข้างเครื่องครับ พี่เขาก็อ่านว่าเป็นโค้ดอะไรแคมแคมอะไรสักอย่างเนี่ยครับ นี่ครับมีทั้งช่อง ในลักษณะนี้ก็หลายตังค์อยู่เหมือนกันครับ สามพันกว่าบาทเหมือนกัน นะครับ ส่วนอันนี้ ปีกผีเสื้อนะตัวเก่า ที่ถอดออกมา ถอดออกมาจากเครื่องใส่ตัวใหม่เข้าไปแล้ว นี่ก็เป็น ปีกผีเสื้อนะ ที่บางคนเขาก็เรียก butterfly valve นี่ครับ ที่ผมไป ศึกษาจาก หลายๆที่ที่เขาให้ความรู้ไว้นะ ว่ามอเตอร์ตัวนี้ไม่เสีย ส่วนใหญ่จะไม่เสีย ที่เสียคือ เซ็นเซอร์ตัวนี้ เซ็นเซอร์จะอยู่นี่ครับ เซ็นเซอร์อยู่นี่เราจะมีสายไฟวิ่งมาหลายเส้นเลยจากตรงนี้ วิ่งมาเนี่ย วิ่งมาวิ่งมาเนี่ย มาเข้าเนี่ย เซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ตัวนี้ที่ผม ดูมานะเขาบอกว่ามันไม่มีขายเขาเลยไม่ซ่อมกัน ก็มีทางเดียวคือเปลี่ยน เปลี่ยนก็หลายตังค์ครับ ตัวนี้ของแท้ก็หลักหมื่นครับ หลักหมื่นหลายหลายหมื่นเนี่ย <laughs> แต่ถ้าเรางบน้อยแล้วก็ใช้ของกลางๆพอแล้วครับ หลักพันพอแล้ว เนี่ยครับ หลักพันก็ใช้ได้ แต่แต่ทนหรือเปล่ายังไม่รู้ครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูถ้าเกิดมันมีอาการอีกครั้งหนึ่ง นะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับ สายอาชีพ by ช่างปานด้วยนะครับ สวัสดีครับ